ษาดูว่าใครจะร้องอะไรยังไง ระหว่างที่ไม่ได้ร้องอ่ะนึกออกไหม เพราะมันจะได้เป็นมวลรวมได้ด้วยอะไรเงี้ย
ให้ยืมเนื้อแบบ
เพราะเดี๋ยวตอนครูไปทำคอรัสครูจะช่วยเป็นช่วงๆไว้เพราะเผื่อเราสามคนจะแบบร้องรวมกันได้ แคทเราแล้วก็ เนสสามคนนะลูกนะ ผู้ชายได้อยู่แล้วประสานได้ละ
ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา
ไปเลยก็ได้
เธอไม่เคาะประตูจู่ๆชอบก็เข้ามาเงาไม่เลือกเวลามาอะไรไม่รู้พูดให้คิดทำไม ใจเลยสิดูดูเล่นเอารักมาคู่ทุกๆวันชอบเล่นหัว ชอบเล่นตา เฮียก็แย่เด็ดรู้สบางเสฉันกำลังจะหายใจไม่ไหว ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอ เธอใจอย่างนี้คนอดไหวเอา ไปใจมันพันลอยละลอยละลอยละลองไปอยู่ไหนช่วยดูแลใจฉันหน่อยให้นะ ก็ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอ หายใจอย่างนี้คนอ่อนไหว ใจมันพาละลอยละลอยละลอยละลองไปอยู่ไหน ช่วยดูแลใจฉันหน่อยนะ มา ชุบปีดูลาลาลา ปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา
เขียนให้หน่อยว่าโฟมดก็ได้ ไม่รู้ชื่อเพลงอะไร
อะไร
อ๋อ
นี่ของใครของเนสเปอร์
ของนี่กับพี่ซันไม่ใช่เหรอ
อันนี้ของใครอ่ะ
พี่อ่านให้ผมรอบนึงครับ
เพลงอะไรครับ
อะไรวะหยุดโลกครับ ลดครึ่ง
โย
อ๋อลดครึ่งโอเคได้
ยกก็ไปให้มันหลุดลง
ของ